ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติ จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก ฉะนั้นต้องอาศัยความเพียร อาศัยความตั้งใจ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ก่อนที่พระองค์จะทรงดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานว่าอานนท์ นะหลังจากพระตถาคตสิ้นไปแล้ว พระธรรมวินัยนั่นแหละจะเป็นตัวแทนเราตถาคต พระธรรมวินัยนั่นแหละจะเป็นตัวแทนเราตถาคตเห็นไหม ฉะนั้นเหมือนเมื่อวานที่พูดไปแล้วว่าถ้าเราเหยียบย่ำพระธรรมวินัยก็เท่ากับเรานั้นเหยียบย่ำ